สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิอบไส้กรอกนะจ๊ะอบไส้กรอกไส้กรอกอีสานนั่นแหละพี่คนไทยอยู่นี่อยู่สวีเดนเพิ่นเฮ็ดนะ ก็เลยไปซื้อนำเพิ่น ซื้อนำเพิ่นมาโลนึงก็สิอบเที่ยเดียวเลย นี่ ใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้องเพิ่นใส่วุ้นเส้นให้นำ ไส้กรอกวุ้นเส้นนั่นล่ะสิอบ กำลังเปิดเตา รอเตามันร้อนก่อนเนาะจ้าเนาะ สิอบกินคือสิแบบสุดยอดเลยแหละเบิ่งทรงนี่ หอมหอมหอมกระเทียมจ้าพี่น้อง โอเคเนาะจ้ารอให้เตามันร้อนก่อนเตาอบมันร้อนก่อนโอเค เตาร้อนแล้วพี่น้อง นี่ก็สิเอา ไส้กรอกเข้าไปเลยนะจ๊ะ กลิ่นหอมอบอวนอบตะลวนแน่นอน อบเลย30นาทีก่อน ได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้อง อุ๊บ อุ้ยอายออก ได้เวลาแล้วเอาไส้กรอกออกแล้ว อุ้ย โอ้ยพี่น้องงามงามโอ้คือฮ้อนคักแท้ละบ่ มือหนึ่งก็ถือกล่อง จื่อบ่บาดเนี่ย โอ้พี่น้องงามงามเบิ่งแหน่ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยหอมหอมพี่น้องโอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิจัดใส่จานมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ อบไส้กรอกมื้อนี้ ไส้กรอกวุ้นเส้นเห็นบ่พี่น้อง ไอ้ที่มันแตกๆนี่บ่แม่นหยังนี่เจ้าของเอาอัน ที่อันหนีบเป็นหนีบปีนมันนะไปหนีบอันกลับมันกลับข้างมันนะจ้ะกลับด้านมัน มันก็เลย แทงถือกัน มันก็เลยแตกเนาะ โอ้ยน่ากินค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ะ โอเคเดี๋ยวสิไปจัดใส่จานกินเลยเนาะจ้ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง มากินไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้นเสร็จแล้วจ้าอบแล้ว ผักก็มีแตงกวา แล้วก็กะหล่ำแล้วก็ นี่จ้า ขิงสดก็มีขิงดองก็มีบักพริก บักพริกเอาไป เอาออกมา4 เม็ดก็จักสิกินเม็ดหมดบ่ดอกเพราะว่าบ่ค่อยกินเผ็ดนะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องสิกินไส้กรอกเนาะจ้ามื้อนี้ เหลือไว้ เจ็ดชิ้น เจ็ดชิ้นจักแฟนเลาสิกินบ่ดอกเลาสิกล้ากินสมบ่เลาบ่เคยกินแบบนี้นะ สิลองให้เลากินเบิ่งเลาสิกล้ากินบ่ไส้กรอกอีสาน ใส่วุ้นเส้น เสร็จแล้วพี่น้องเบิ่งนะ มาเด้อจ้ามากินนำกัน ผักเนาะ ขิงสดขิงดองแตงกวา มา ซิมเบิ่งแล้วอันนึงพี่น้องแซ่บๆ มันบ่ทันได้เปรี้ยวปานใดกำลังสิออกอันนิดๆนะ